สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวผัดนะคะ ที่แสนอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูความแตกต่างนะคะ เราจะทำข้าวผัดนะคะ ซึ่งเราเอาข้าวนี่นะคะ ไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ แช่ไว้นานเลยละค่ะ ประมาณตั้งแต่เช้านะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่าย4โมง3โมง4โมงแล้วนะคะ คือข้าวเราเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ ในการหุงข้าวที่นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ หรือข้าวเย็นนะคะ กับข้าวอุณหภูมิธรรมดาที่เราผัดนะคะ ที่ผ่านๆมานะคะ เราอยากรู้ว่ามันจะสวยไหมคะ นะคะ เม็ดจะสวยเรียงเม็ดไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะผัดใส่ไข่นะคะ ไข่2ฟองนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ สีสวยสวยนะคะ แครอทสีสวยมาก แล้วก็มีนี่ค่ะมะเขือยาวไม่ใช่ ถั่วฝักยาวนะคะ พูดผิดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วเราก็ ใช้น้ำมันหมูนะคะ ในการทำมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่คือน้ำมันหมูนะคะ เราใส่ลงไปแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เราใช้กระทะไฟฟ้านะคะ วันนี้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ผัด ให้กระเทียมหอมหอมก่อนนะคะ เราค่อยเอาข้าวลงนะคะ จากนั้นเราก็เอาข้าวลงไปเลยค่ะ เอาข้าวลงไปผัดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราใส่2ฟองก็ ตีลงไปทั้ง2ฟองเลยนะคะ โอเค นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ 1ช้อนชา เราไม่ต้องใส่เยอะ หรือไม่ก็ ช้อนชาครึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็2ช้อนชานะคะ แล้วแต่นะคะ ปรุงลงไปเลย ปรุงเสร็จแล้วเราก็มาคนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายทั่วข้าวนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนชานะคะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็มนะคะ ข้าวผัดเค็มนี่จะไม่อร่อยนะคะ เราใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนอีกนะคะ เพื่อให้ ที่เราใส่ลงไปให้มันกลมกลืนนะคะ เราต้องคน ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วเราก็ต้องคนนะคะ คนให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่รสดี1ช้อนชา ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะ ชูรสนิดหน่อยนะคะ เราใส่นิดเดียวนะคะ ชูรสนะคะ จากนั้นเราก็คนอีกนะคะ คนให้ทั่วเลยค่ะ ข้าวจะซุยมากเลยนะคะ ดูใกล้เลยนะคะ ข้าวจะเรียงเม็ดสวยมาก นะคะ จากนั้นเราก็ใส่แครอทลงไปนะคะ แครอทนี่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัด แล้วก็ใส่ถั่วลงไปด้วยนะคะ ใครมีข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วเราก็คนไปนะ โอ้ นะคะ คนไปเลย แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ข้าวผัดสูตรที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ ข้าวเย็นนะคะ หรือข้าวที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้เวลามาผัดนะคะ เขาจะร่วนซุยสวยงามมาก มากกว่าที่เราเอาข้าวที่ในหม้อนะคะ ที่เราเอาขึ้นมาเราไม่แช่ตู้เย็นเนี่ยมาผัดนะคะ ดูค่ะ เคล็ดลับในการทำข้าวผัด นะคะ ที่สวยงามนะคะ ถ้าใครอยากได้ไข่เยอะๆก็ใส่ไข่ลงไปหลายๆฟองนะคะ เนื้อไข่มันก็จะจับกันนะคะ เขาจะจับกันเป็นตัวๆนะคะ เห็นไหมคะ อร่อยมากนะคะ สูตรนี้ นะคะ คนที่ได้กิน โอ้โห อยากทานอีกนะคะ เพราะว่าสูตรนี้อร่อยและข้าวก็ร่วนซุยนะคะ แล้วก็ผัดไปสักพักนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟ ผัดไปสักพัก ไม่ต้องชิมเลยนะคะ สูตรนี้พอดี บางคนก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วแต่ บางคนก็ไม่ใส่ สูตรนี้นะคะใครอยากเอาไปทำก็ไม่หวงนะคะ สูตรนี้น่าทำทานมากที่สุดเลยนะคะ ข้าวสวย ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากค่ะ เราก็ผัดจนแครอทมันสุกนะคะ ถั่วสุกแครอทสุก แล้วค่อยปิดไฟ แต่ว่าผัดใส่กระทะไฟฟ้านี่มัน เหมือนมันทำยากซะหน่อยนะไม่เหมือนเตาแก๊ส เราก็ต้องคอย เปิดไฟปิดไฟนะคะผ่อนนะคะ เอาข้าวเย็นมาผัดนะคะ อร่อยมากเรียงเม็ดสวย ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปได้นะคะแต่เราไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราลองมาชิมดูเลยค่ะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะเม็ดข้าวสวยงามมาก นะคะ ร่วนซุยทั้งเม็ดเรียงเม็ดเลยนะคะ ลองชิมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานนิดๆแล้วก็หอมไข่นะคะ ไข่นะคะเราเอาไปคั่วให้สุก สุกมาก เขาจะมีกลิ่นหอมในตัวของเขานะคะ แล้วก็หวานตรงแครอทแครอทเขาออกรสหวานนะคะกลมกล่อมเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะคะหรือใครชอบเปรี้ยวนิดก็บีบมะนาวลงไปได้แต่เราคงไม่ใส่นะคะ อันนี้ก็โอเคแล้ว เยี่ยมเยี่ยม